สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเตยนะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายของ Ford IMA กระปะพฤกษ์ค่ะ วันนี้เตยจะมาแนะนำรุ่น Next Gen Ranger XLT Gear Auto คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 934,000 บาท แต่ที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ ของเรารุ่นนี้จะบวกแพ็กเกจเข้าไปอีก 30,000 บาท ราคาสุทธิจะอยู่ที่ 964,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 30,000 บาทที่ลูกค้าเพิ่มไปจะได้อะไรกันบ้างนะคะ 1 ค่ะ ระบบสัญญาณเตือนการชนระยะจอดด้านหน้าและหลังค่ะ 2 ค่ะ ระบบเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้าค่ะ ระบบที่ 3 ค่ะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติค่ะ ระบบที่ 4 ค่ะ จะเป็นระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง หรือว่าระบบ lane keeping ค่ะ ส่วนระบบที่ 5 นะคะ จะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และตรวจจับคนเดินบนท้องถนนค่ะ ด้านหน้าจะเป็นรูปไฟทรงตัว C clamp เป็นแบบมาใหม่ในรุ่นของ Next Gen 2022 กระจังหน้าจะเป็นรูปทรงแบบโครเมียม เครื่องยนต์ของเราจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ แรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร สามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 80 เซนติเมตร เพราะไดชาร์จของเราอยู่สูงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับลูกค้าวันนี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า XLT คันนี้เพิ่มแพ็คหรือไม่เพิ่มแพ็คนะคะสำหรับ XLT คันไหนที่เพิ่มแพ็กเกจ 30,000 บาทมานะคะ ลูกค้าจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเป็นเซ็นเซอร์กันชนค่ะ แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่เพิ่มนะคะ จะไม่มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ คิ้วล้อเดิมจากโรงงานจะเป็นขนาด 3 นิ้วแบบเรียบค่ะ แต่ถ้าวันนี้ลูกค้าท่านไหนออกรถกับเตยนะคะ อยากให้เจ้าซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เป็นขนาดแบบเรียบ 4 นิ้ว 6 นิ้ว หรือว่าแบบมีหมุด สามารถแจ้งเตยได้เลยค่ะสำหรับแม็กยางนะคะ ของตัวเดิมจะเป็น 255/70 R17 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแม็กยางแบบไหนหล่อเท่เข้ากับตัวรถลูกค้า สามารถแจ้งเตยได้อีกเช่นกันนะคะ ที่ด้านข้างแก้มค่ะจะตกแต่งด้วยอักษรตัวเทอร์โบเดินเส้นด้วยสีโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะลูกค้า ถ้าซื้อรถกับเตยวันนี้นะคะ แถมฟรีชุดคิ้วกันสาดของแท้จากศูนย์ให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รับเป็นราวหลังคาเพิ่มตกแต่งให้สวยงาม ก็สามารถแจ้งเตยได้เช่นกันนะคะเรามาดูมือจับกันค่ะ มือจับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมปุ่ม smart keyless ค่ะ สามารถปลดล็อกด้วยการสอดมือด้านในได้เลย แต่ถ้าวันนี้ลูกค้าอยากตกแต่งด้วยชุดครอบ เบ้ามือจับกันรอย หรือว่าจะเป็นครอบมือจับนะคะ หนูก็สามารถแถมให้ลูกค้าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ของด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังค่ะลูกค้า ตัวเครื่องของเราสามารถรองรับน้ำมันจาก B7 ถึง B20 ได้เลยนะคะ หรืออยากตกแต่งด้านข้างเพิ่มเข้าไปอีกด้วยตัวครอบฝาถังอันนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่พิเศษขึ้นมาเลยอีกหนึ่งอย่างใน Next Gen 2022 จะเป็นตัวขึ้นกระบะด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันนะคะ ในตัวด้านหลังของรุ่น Next Gen ปี 2022 นะคะ ในรุ่นของ XLT ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้คุณลูกค้าด้วย signature อีกอย่างหนึ่งในของ XLT นะคะ ตัวกันชนด้านหลังค่ะคุณลูกค้า ทุกสีนะคะ จะมีกันชนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถหมดเลยค่ะ เป็น signature อย่างหนึ่งเป็นรุ่นเดียวในรุ่น Ranger ปี 2022 เลยค่ะ ถ้าซื้อรถกับเตยวันนี้นะคะ แถมฟรีเป็น liner ปูพื้นกระบะให้คุณลูกค้า และพร้อมเป็นช่องเจาะเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้านนอกให้ลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ เรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านในจะประกอบด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%หรือพวงมาลัยช่วยผ่อนแรง มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ หน้าจอจะเป็นขนาด 8 นิ้ว มาพร้อมกับระบบ TMS หรือว่าระบบการขับขี่อีก 4 แบบค่ะลูกค้า จะประกอบไปด้วย 1. จะเป็นระบบโหมดปกติค่ะ 2. โหมดประหยัดค่ะ 3. ระบบลากพ่วงค่ะ และ 4. ระบบถนนลื่นค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว สามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้แล้วนะคะลูกค้า
Language set to English. ตั้งเป็นภาษาไทย
สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto และระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วค่ะ และยังมีระบบ Ford Pass ระบบ Ford Pass คืออะไร ระบบ Ford Pass คือการควบคุมรถยนต์ผ่านโทรศัพท์ค่ะลูกค้า 1 เลย สามารถสตาร์ทเครื่องผ่านโทรศัพท์ได้ สามารถค้นหาจุดที่รถยนต์จอดอยู่ผ่านโทรศัพท์ได้ หรือ 3 สามารถแจ้งสถานะรถยนต์ผ่านโทรศัพท์ได้ค่ะลูกค้า และที่มาด้านในนะคะ จะเป็นระบบ Wireless Charger หรือว่าชาร์จแบตแบบไร้สายค่ะ และเป็นระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารของเรายังได้มีการเพิ่มแอร์ด้านหลังให้ด้วยทำให้การเดินทางของเราเย็นสบายมากยิ่งขึ้น เบาะด้านในจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เป็นเกรดแท้ของ Ford มาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันด้านหน้าเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราไปดูรอบคันรถของเจ้าตัว Next Gen Ranger XLT เพิ่มแพ็กเกจคันนี้แล้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้ สามารถใช้เงินออกรถเพียง 59,900 บาท หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจจะมาออกรถคันนี้หรือมาดูตัวจริง สามารถมาเจอเตยได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ 062-630-5119 ค่ะ แล้ววันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ